สวัสดีจ้า มารีวิวคุณแรมโบ้ทำอาหารนะคะ ตอนนี้แกกำลังขูด
Nyttig mat.
morötter หรือว่าแครอทที่เก็บมาจากสวนนะคะ
Vitkål, trattkantareller, vitlök
โอ้โห
och morötter.
โอ้โห แกบอก vitkål กะหล่ำ trattkantareller และเห็ดดำ vitlök กระเทียม ตามด้วย morot หรือแครอทแกบอกว่า ภูมิใจมากที่ผักหลายอย่างมาจากสวนเราเอง แครอทนะคะ แล้วก็กระเทียมในสวนเรานะ เห็ดก็เก็บมาเองจ้ะ มารอดูกันว่า หน้าตามันจะออกมายังไงนะคะ ตอนนี้กำลังขูดใหญ่เลย ขูดเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ กระหล่ำนี่แกหั่นฝานแบบนี้นะนะต้องชั่งนะหนึ่งกิโล เอ็ดกิโลกรัม
Ja.
อืม พอครัวก็ใส่น้ำมันหรือว่าอ้อยอะ ใส่เห็ดแล้วก็กระเทียมลงไปผัดนะคะ แกก็ใส่โมรสไปนิดนึงนะคะ ใส่แครอทลงไปนิดนึง เปิดไฟดังแล้ว <laughs> เปิดเครื่องดูดอากาศดังแล้วจ้ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะ อ่ะ
Ja.
ทำ โอเคว่าสกูด
Mm.
ทำคลิปแล้วไม่บอกขั้นตอน
Mm.
Om du vill ha video du måste säga när du
Ja, nu.
fixar. <laughs> โมโห จะให้ทำคลิปแต่ทำไปอยู่คนเดียว แกก็เอาน้ำมันใส่กระทะแล้วก็ผัด กะหล่ำนะคะ ตามด้วยน้ำผึ้งดอกฟันสิงโต ที่นี่เขาเรียกว่าซีรับนะคะ น้ำผึ้งที่เราทำเอาไว้นะคะ อันนี้หอมเอาของปีที่แล้วให้คุณแรมโบ้ ทำนะคะ แกก็จะผัดไปเรื่อยๆ แกก็ใส่ คัน
Hela moj.
คันฟูล
Fond.
เอ่อเหมือนกับเอ่อ
Samma som buljong.
ซุปหรือคนออะไรอย่างนี้แหละนะคะ
Göra god smak.
รอกับกูดมอสเขาบอกทำอาหารแล้วอร่อย แกก็จะค่อยๆผัด คุณแรมโบ้ทำอาหารปานีตมาก ไม่ใช่สายของผักกาดหอมนะ เพราะว่าแกต้องชั่งกิโลค่ะ แกบอก kolla kolla ก็บอกดูซี่ดูซี่ น้ำผึ้งมันก็จะไปคลุกกับ น้ำซุปคนอนะคะ แล้วก็ผัด แกก็จะใส่แครอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว ดู
Nej, vi har kål och mjölk. Smaka. Smaka det.
เขาบอกว่าจะต้องทำให้ให้กระหล่ำเนี่ยมันนิ่มมันอ่อน ให้มิ้วนะใช้มือหยิบ อืม lite till เดี๋ยวก็เติมอีกหน่อยก็ได้ เขายังจะต้องมีหมูบุงหมูบดอะไรอีกนะพี่น้อง
Mm.
แกก็ใส่คนอก้อนลงไปนะคะ Två stycken
Ja, annars blir
สองก้อนค่ะ
det lite salt, lite.
อ่าเขาบอกว่ามันก็จะได้รสชาติของเกลืออะไรอย่างนี้แหละ
De kokar på ben.
โอเค
Mm.
น้ำซุป
Ja.
ไอ้หนุ่มเสื้อขาดอีกแล้วพี่น้อง ชอบใส่แต่เสื้อขาดตะโบเนี่ย <laughs> แกก็ผัดไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง คุณแรมโบ้เขาจะทำตามอินเทอร์เน็ตเอ่อตาม สูตรของเขาเลยนะ ซึ่งต่างกับผักกาดหอมทำอาหารจ้ะ
Ja.
<laughs> ชิมเองอร่อยเองใจละลาย ก๊อต อ่ามาให้ละโอ้ อืม
Mm.
อืออร่อย
Va?
อร่อยค่ะ Jättegott
Herregud. Mm.
ฮาเลยกู <laughs> พระ
Han kommer inte, men
พระเจ้า
vi fixar maten då.
พระเจ้าไม่ได้มาที่นี่เขาบอกอืม
Jaha.
อร่อย อร่อย Jättegott อันสเก
Mm.
อือหือ ก็เหมือนผัดผัก ใส่น้ำตาลปี๊บ <laughs> อร่อย อร่อยจ้ะ Också en gång till อะไร
Mm.
แกก็จะทำอีกกระทะหนึ่งจ้ะ กระทะที่สองจ้ะ แกก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำผึ้งดอกฟันสิงโตหรือว่าซีรัปนะคะ เขาทำน้ำผึ้งจากดอกไม้เขาเรียกซีรัปนะคะ ถ้า honung ก็เป็นน้ำผึ้งที่มาจากผึ้งจ้ะ อร่อยเฉยเลยอ่ะพี่น้อง เมื่อกี้มาตักชิมสองช้อนแบบว่ามันกลมกล่อมมากเนาะ มันมีน้ำตาลแล้วก็มีคนอก้อนอย่างเงี้ยค่ะ คุณแรมโบ้บอกว่าหยุดหยุดหยุดเด็กน้อยขโมยอาหาร แล้วก็อันนี้ก็เป็นเห็ดที่เขาผัดใส่กระเทียม อันนี้ก็เป็นกระหล่ำดองนะคะเนี่ย
Smak.
ให้สมอกกะอีกแล้ว <laughs> ให้ชิมอีกแล้วพี่น้อง
Det är som pizzasallad.
อืมเขาบอกว่าอันนี้ที่เหมือนที่เขาทานกับพิซซ่านะคะ โอ้โห ช้อนใหญ่มาก อันนี้เป็นกระหล่ำดองนะคะ อืม
Mm, det är gott va?
อืม
Mm.
Gott
Mm.
lite sur อันสักอย่าง
Ja,
อืมโอ้เปรี้ยว
det är det jag sa. Det är
เปรี้ยว อร่อยจ้ะ
blanda i,
มันก็จะไปได้รสชาติ
i blandfars.
อืม โอ้โห หยุดไม่ได้อีกแล้วของเปรี้ยว ดูพี่น้องข้าวซอยแบบอย่างการขูดมะพร้าวเลย อืม
Hallå, inte äta upp. Aj, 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 aj. <laughs>
<laughs> มีคนห้ามไม่ให้ กินเยอะ
Det är gott. Det var
เดี๋ยว
sex.
อันนี้ blandfärs หรือว่าหมูและเนื้อบดรวมกันนะคะ ในแพ็คนี้มีสองกิโลครึ่งเนาะ คุณแรมโบ้ต้องการจะใช้หนึ่งกิโลครึ่งจ้ะ แกก็เอาเห็ดที่ผัดไว้กับกระเทียมนะคะ
Mm.
ลงไปในหมูบดจ้ะ
Sauerkraut.
<laughs> อ่าโอเค ทิสกะ
Mm. De använder till, använder till korv.
อืม
Äta tillsammans med korv.
แกบอกว่าเป็นทางเยอรมนีเขาทานกับไส้กรอกนะคะ
Ja.
ครู ทิสกะเยอรมนี
Mm. Blanda.
Blanda เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน blanda คือผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
Jag tar lite salt.
อ่า แกบอกว่าใส่เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวขอวางโทรศัพท์ก่อนได้ไหม <laughs> จะได้คั้นให้แกสองมือจะผสมกันเนาะ อ่ะ
Olika peppar.
Olika pepper พับ peppar
Peppar. <laughs>
<laughs> ก็คืออ่าหลายๆอย่างของอ่าพริกไทยจ้ะ พริกไทยหลากหลายสีหลากหลายอย่าง พริกไทย แกก็ใส่พริกพริกลงไปนะคะ โอ้ jättestark
Mhm.
คงจะเผ็ดน่าดูเลย
Kolla.
โอ้ยเขาบอกว่าเป็น
Oh, Scoville, hundratusen.
เป็น เป็นพริกที่เผ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
Den. Oh, hej hej. <laughs>
แกก็มาเอากระหล่ำที่ผัดไว้นะคะ เรียงลงในภาชนะที่จะอบค่ะ เราจะใช้สองอันนะคะ ในขณะที่แม่บ้านก็
Sen lite.
ผสมเครื่องให้แกไปเรื่อยๆ แล้วแกก็สลับกับกระหล่ำดองนะคะ แขนขนๆนี่ไม่เอา สลับกับกระหล่ำดอง หาผมกล้องยากจ้ะ
Mm.
อุ้ยท้องร้องค่ะ เมื่อกี้ทานกระหล่ำดองไป หอมยังอยู่ในชุดนอนเลยพี่น้อง ดื่มกาแฟแค่แก้วเดียว ยังไม่ได้ทานอะไร ชิมของดองไปท้องร้องจอก วางกระหล่ำที่ผัดไว้นะคะ แล้วเขาก็ใส่กระหล่ำดองในกระป๋องลงไปเกลี่ย จากนั้นแกก็บอกว่าให้ใส่หมูบดลงไปนะ คะ
Nej, inte så. Jag, jag som helt.
แล้วคุณแรมโบ้ก็เอากระหล่ำที่ผัดไว้มาวางไว้บนหมูบดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Oh.
จากนั้นแกก็ใส่กระหล่ำดอง ชั้นบนอีกค่ะ มันก็น่าจะอร่อยนะ มันจะแก้เลี่ยนได้ไงฮะ กะหล่ำดอง อันที่สองจ้ะ รูปวงรีนะคะ อันแรกก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็ไปเข้าเตาอบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าแกใช้ไฟเท่าไหร่จ้ะ
Väl gillar också sauerkraut.
ย่าเยเยตก็อตแอนส กิ
Men nyttigt.
แกบอกว่าวาลีชอบด้วยใช่ไหมที่กระหล่ำดอง ก็บอกจ้าชอบ แกบอกว่านิดติดก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกาย อันนี้คือทำผิดนะ ถ้าช้อนที่มันเปียกหรือผสมอาหารอื่นแล้วไม่ควรเอามาลง แต่ก็ไม่เป็นไร เข้าเตาอบจ้ะ เข้าเตาอบ แกบอกว่าใช้ไฟสองร้อยก่อนแล้วแกจะพยายามเข้ามาดูจ้ะ โอ้ ใครมาอยู่หน้าต่าง ฝนตก เนี่ยอยากจะเข้ามาในบ้านพี่นะ จ้า โอ้โห ฝนตกเหรอลูก อือหือ มา เข้ามา เข้ามาในบ้าน โอ้โห ทางแมวลัด <laughs> ฝนตกจ้ะ หอมตั้งใจว่า เออ เดี๋ยวรีวิวคุณแรมโบ้อาหารของแกก่อน แล้วจะพาไปไปป่าเพื่อที่จะเอา เออเศษ เศษเห็ดแล้วก็สปอร์อะไรพวกนี้เอาไปลงในป่านะ แต่ก็ฝนตกแบบนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ มุมอบอุ่นของเจ้าคิเลจ้า ฤดูหนาวหรือฤดูฝนเขาก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ ฤดูร้อนเขาจะนอนอยู่บนกองฟางบนบ้านใบไม้สวยจ้ะ ในระหว่างที่รออาหารคุณแรมโบ้สุกนะมาก็มาชมดอกไม้ อันนี้ก็คือรูสหรือว่าดอกกุหลาบ ที่แม่น้องอรอนซื้อมาให้ในวันคล้ายวันเกิดนะคะ สวยๆสดใสนะคะ โอรานไฟก็คือสีโอรสหรือว่าสีส้มนั่นแหละค่ะ ตามด้วยกุหลาบตามด้วยกล้วยไม้สีม่วงนะคะ อันนี้เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดของผักกาดหอมอายุครบ หกสิบ ปีเมื่อปีที่แล้ว เป็นของขวัญจากคุณคริสเตอร์จ้ะ สวยมาก บาน สีสดใสในบ้านนะคะ คุณแรมโบ้เขาเปิดไฟ สองร้อย แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ตามที่เขาดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแรมโบ้ยกออกมาจากเตาอบแล้วแอบชิมกันไปตรงกลางแหว่งๆนะคะ จากนี้เขาก็จะทำแยมสดนะคะ คุณแรมโบ้เขาจะทานแบบนี้นะคะ นี่แค่เอ่อเป็น lingon เขาออกจากช่อง freeze มาแล้วเขาก็เอาไปเข้าเวฟ จากนั้นเขาก็จะใส่น้ำตาลผลไม้ค่ะ คุณแรมโบ้กำลังกวนซอสหรือว่าเป็นซอสนั่นแหละ gräddsås นะคะจ้ะนี่ค่ะก็เป็นซอสนะคะก็จะมากวนๆแบบนี้ เขาก็จะผสมน้ำนิดนึงแล้วก็นมนะคะเมียแล้วก็ใส่ผงลงไปจ้ะแล้วก็กวนๆแบบนี้เนาะก็แกบอกว่าให้หุงข้าวแล้วกันวันนี้ฝนตกไม่ไม่ต้องลงไปขุดมันฝรั่ง ปกติเขาก็จะทานกับมันฝรั่งต้มหรือข้าวจ้ะวันนี้คุณแรมโบ้เลือกที่จะทานกับข้าวนะคะ ดูทีวีไปด้วยแล้วก็มาทำอาหารไปด้วยจ้ะ อากาศหนาวเริ่มใส่เสื้ออุ่นแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็ลมแรงจ้ะแกบอก smaka ta sked ก็คือที่รักเอาช้อนมาลองชิมอืม Jättegott älskling อร่อยมากจ้ะที่รักอ่า lagom พอดีพอดี lagom คือความพอดี Lagom gott ไหน Jättegott
Mm.
อืม อร่อยมาก อร่อยมาก นี่นะคะ สุกเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟนะคะ ให้คุณแรมโบ้ทานก่อนนะ หอมยังจะต้องทำนู่นทำนี่แล้วเดี๋ยวอ่าจัดอะไรนู่นนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามานั่งชิมไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค
Mm. Titta.
อืม อย่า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 
Färdig.
อ่า ทิตาทิตาดูที่ดูที่โอ้มันเป็นก้อนแบบนี้เองแกถึง
Mm. Ja. Jesus. Oj, oj.
<laughs> แกถึงสั่งให้กดแน่นๆเยซูอีกแล้ว แกก็ใส่โซดไปนะแต่หอมอาจจะไม่ใส่นะ
Ja.
จะทานแบบไทยๆเลยค่ะ อ่ะ แกก็จะใส่ลิ
Sätta den så.
อันนี้เขาเรียกว่าซินนะคะก็คือแยมนั่นแหละ คุณแรมโบ้เขาจะไม่ไม่ทำแยมแบบสำเร็จ เรียบร้อยที่เขาทำกันนะเขาจะทำทานแยมสด
På.
ว่าใช่อะดู
Jag sover, somnar och i mi, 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 och sen.
แกบอกว่าอิ่ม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 
Mm.
กินแล้วนอนหลับไปถึงพรุ่งนี้ อ๋อ varsågod älskling du äta först
Mm.
jag ska äta sen
Ja, nej men äter nu på några dagar.
โอ เคโอเคทักทัก
Mm.
<laughs> บอกว่าที่รักเอาไปทานก่อนนะเดี๋ยวฉันจะทานทีหลัง
Lukas, ja. Såg att jag lämnade tandborsten. Mm. Ska du flytta in eller? Vad menar du? Billigare då? Har du syskon då? Bry dig inte om någon.
ขี้เหร่ โอ้ยตกใจหมดเลยเหรอลูกโอ้ แม่กลัวหนูไหมเนี่ย ตัวกลมม็อกเลยครับ จ้านี่ก็คือของผักกาดหอมนะเดี๋ยวมาชิมไปพร้อมๆกันตามด้วย อ่าที่คุณแรมโบ้ซื้อมาเมื่อวานนะแกข้าวโตอบค่ะ นี่จ้าไม่ได้ตั้งโต๊ะนะพี่น้อง มามาชิมดู อือหือ อืม
Gott.
อืม อร่อยมาก มัน ได้เลยนะรสชาติ อืม <laughs> โอ้ย เอา เอายามาให้ทาน แหมแอบมาเข้ากล้อง Tack så mycket älskling.
Varsågod.
อืม
Åh.
มันแก้เลี่ยนได้ เยี่ยมเลยนะคะ lingonsylt หรือว่าแยมแยมสด อืม ด้านในมืดจ้ะ กะหล่ำดอง แกก็บอกว่าให้กดหมูแน่นๆมันจะได้เป็นก้อนก้อนอย่างนี้นะคะ มุมไหนก็ไม่ถนัดจ้ะ ห้องครัวไทยก็แคบ ในบ้านก็มืด อืม อร่อยไปอีกน่าจะเป็นอาหารแบบนี้แหละทานกับแกได้ไม่มีนมมีเนยมีชีส เยอะจ้ะ Kål pudding ก็คือ kål ก็คือ กระหล่ำนี่แหละ แกดูทีวีจ้ะ อือหือ อร่อยไปอีก อืม ลืมบอก แอบมาทานคนเดียวหอมไม่ใส่ซอสแกจ้ะ ไม่ใส่ไอ้ซอสแก มันก็จะเป็นเหมือนน้ำกีวีอ่ะ ที่เขาเอาไปราดบนสเต็กเนี้ยค่ะ อืม แกเลี่ยนได้ดี อร่อยจ้ะ อันนี้เลยชอบเหมือนกัน อันนี้ อันนี้ก็จะมีชีสนะอยู่ข้างในจ้ะ อืม อันนี้แกอบตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ นี่หอมเอามาอุ่นจ้ะ อื้อหือ อิ่มอร่อยด้วยอาหารที่วัตถุดิบที่ส่วนมากเราก็หามาเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดดำแล้วก็กระเทียม ตามด้วย แครอทนะคะ อิ่มอร่อยด้วยฝีมือพ่อบ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจผักกาดหอมกับครอบครัวเสมอมานะคะค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ